Let's get started.
Oh, that's real good.
ขอบคุณค่ะ Dear guests, to level
คุณสวัสดีนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ดอนเมือง ดอนเมืองนะ ตอนนี้เราอยู่ดอนเมืองกำลังจะแบบไปเช็คอิน ไปเช็คอินที่แบบจะขึ้นจากดอนเมืองไปจีนนะ ไปจีนนะ ดูรอบๆก่อน ดูรอบๆก่อนเนี่ย นี่พ่อเรา นี่แม่เรา ดูดิดิ สุดยอดนะ โหตอนนี้เรากำลังขึ้นบันได ที่ตอน โห เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าได้โปรดคุณโทรหา เราโทรหาคุณแล้วคุณรับสายเดี๋ยวนะ เราขอร้องคุณ ขอร้องเราอุตส่าห์มาดอนเมืองอ่ะเดี๋ยวคุณไม่อยากเห็นดอนเมืองกับจีนเดี๋ยวนี่ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพจริงๆเนี่ย เดี๋ยวคุณดู จริงนะ เดี๋ยวเราจะไปจุดเช็คอินก่อน ตอนนี้
คุยกับปุ้ยอยู่เหรอ
เนี่ยดูเที่ยวบิน
นี่มานั่งนี่ไหม นั่งนี่มันจะได้คุยสบายขึ้นมา
นะ ก็ได้
Let's go ขึ้นมา
ก็ได้ ตอนนี้เรามานั่งที่ไหนเราไม่รู้ อุ้ย สบาย
Oh, that's real good.
โอ้ โหบุญเรา โหดูดีอย่างดีเลย
หรือเปิดกล้องหน้าก็ได้ สลับกล้องหน้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เพราะว่าสบายจริงๆ มาถึงจุดนี้แล้ว นี่ที่ไหนก็ไม่รู้ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าว แต่จุดนี้ฝรั่งเต็ม นี่เราจะไปกินข้าวแล้ว อุ้ย อุ้ย ระวัง เดี๋ยวเราจะลง เราลงแล้ว เนี่ยฝรั่งเต็มเลย มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยคุณดู เนี่ย เฮ้ย โอ้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราทำอีกคลิป เดี๋ยวเราทำอีกคลิปหนึ่งให้
Oh, that's real good.
โอ้โหสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้มา วันนี้เราอีกแล้วนะ EP ที่3แล้วที่ ที่อยู่ในดอนเมืองนะ นี่ตอนนี้เรากำลังสั่งข้าวกินนะ เราจะเอาข้าวผัดแม่มาขอตามมาด้วย เอาโอ้ยสวยจริง เราต้องนั่งเฝ้าโต๊ะคนเดียว เราไม่อยากนั่งเลยเราอาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะ เดี๋ยวเรา แต่เดี๋ยวพ่อแม่เราก็จะเอาข้าวผัดมาให้เราแล้ว มี KFC ด้วยนะ เนี่ย แต่พ่อแม่แต่แม่เราไม่ให้กินพ่อแม่เราจะให้กินที่มันมีประโยชน์แมคโดนัลล์ก็ไม่ให้กินฟาสต์ฟู้ดไม่ให้กินเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวที่พักที่จีนเราเดี๋ยวรอเจอกันเดี๋ยวมันมีแมคโดนัลล์ด้านในที่พักที่จีนของเราเลย รอดู เมื่อชั่วโมงที่แล้ว เรา กินน้ำโออิชิที่มันไม่อร่อยเลยมันจืดๆแต่ยิ่งกินก็ยิ่งหวาน เฮ้ในที่สุดก็ได้กินข้าวผัดกับเป๊ปซี่ และเราก็พร้อมออกเดินทางแล้ว เฮ้ย what's up bro สวัสดีครับนะคุณตอนนี้เราอยู่ที่แถบแถวๆนี้เนี่ยเมืองเฉิงตูเทียนฟูที่เราจะไปอ่ะเที่ยวบิน SL 933เนี่ยเที่ยวบินที่เราจะไปคุณอะไม่เห็นนะเพราะเราสลับกล้องไม่ได้ตอนเราถ่ายวิดีโออยู่ คุณ เดี๋ยวแต่ตอนนี้เราแลกเงินหยวนมาแล้วเดี๋ยวเราให้ดูนะเราเจอพระอีกแล้วเนี่ย โห ไม่น่าเชื่อเลยเดี๋ยวเราเอาเงินหยวนให้ดูขอโทษนะเดี๋ยวเราค่อยให้ดูนะอีกไม่นานนะน่าจะอีกเป็นคลิปที่3อ่ะ ตอนนี้ อ่ะเรา อยู่แถวที่ไหนก็ไม่รู้ใกล้ๆ ตอนนี้เราก็จะขึ้นลิฟต์นะ
Oh, that's real good.
นี่ ค่าอากาศยาน100นี่มา แล้ว เราจะกด ไม่ค้างนะ โอเคปิดเลย ไป เนี่ย ตอนนี้เรากำลัง ไม่รู้ แต่เดี๋ยวเรานี่มานะ เดี๋ยว มาแล้ว มาได้แล้วเนี่ยเราจะเช็คอินแล้ว เนี่ย เราเช็คอินแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บ นะ เราขอไปนั่งก่อน ฮะแม่อะไรนะพ่อเราขับเกือบชนนั่นนี่อ่ะโหพ่อเราขับยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยแบบนี้ พ่อเราขับประมาณนี้
Oh, that's real good.
ตอนนี้สบาย เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะไปส่ง รอแป๊บ เนี่ยจะไปเมืองเฉิงตูนะ ตอนนี้แม่เราบอกให้หยุดเราขอหยุดก่อนนะเดี๋ยวเรา
Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body. Ain't nobody, body, body, body stopping me.
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินที่จีนนะนี่คือ EP แรกที่เราจะทำ นี่ตอนนี้พ่อแม่เราเขียนแบบที่จะเข้าเมืองให้ก่อนถ้าไม่เขียนก็เข้าเมืองไม่ได้นะ เราบอกให้ อีกอย่างจุดนั้นก็คือจุดที่เป็นคนไอนะอันนี้ก็รูปประเทศจีน แล้วก็นี่ก็ทางเข้าไปไหนก็ไม่รู้เรายังไม่เข้า ส่วนอันนี้เพิ่งผ่านนะ ก็คือแบบให้เอาพาสปอร์ตไปวางบนอะไรก็ไม่รู้แล้วประตูแล้วก็ให้เฮ้ยไม่ใช่ให้แบบวางกระเป๋าพร้อมพาสปอร์ตแล้วเดี๋ยวก็รอประตูให้เปิดแล้วพอประตูเปิดก็แบบเดินไปเลย เดินไปเลย นะตอนนี้ เราก็ไม่รู้ว่ามีรถไฟหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปดู แต่ตอนนี้คือจุดนี้แบบ ทุกคนในจุดนี้เป็นคนไทยหมดเลย แบบคนไทยหมดเลยทุกคนในจุดเนี้ย
Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me. Stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me. Stopping me.